ຕອນນີ້ມາເລາະໜອງພີ່ນ້ອງ ບ່າວຈິດມາເລາະໜອງ ມາເບິ່ງສົມໝາຍເພິ່ນກຳລັງລົງໄປຫາເກັບຫອຍ ງົມຫອຍ. ໂອ້ ຫຼາຍເດພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍເດພີ່ນ້ອງ ຫອຍພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າວ່າໃກ້ກັນເລີຍໄໝ?
ຫອຍ ຫອຍພີ່ນ້ອງ ຫອຍ. ຫອຍຫຼາຍເດພີ່ນ້ອງ.
ເລືອກເອົາ ເລືອກເອົາ
ເອົາ ເລືອກເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້
ເຈົ້າວ່າຊິເອົາໝໍ້ຍັງໄປແກງໜໍ່ໄມ້ກິນ.
ມີຫຼາຍບໍ່ໜໍ່ໄມ້? ເຍອະແຍະມາກມາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຕັມບົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອຍຈູບ.
ນີ້ໆ ຂຶ້ນໃໝ່ເລີຍນີ້.
ນີ້ ນີ້ ສະຫາຍໝາຍເນາະ ສະໝາຍເພິ່ນໄປເກັບມາພີ່ນ້ອງ ເຍອະແຍະມາກມາຍ. ໂອ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບໃໝ່ເນາະ.
ນີ້ໆໆ
ລຳລາມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ລຳລາມຢູ່ ເຍອະແຍະ ເຍອະແຍະພີ່ນ້ອງ. ຫອຍ ຫອຍຈູບທັງນັ້ນເລີຍ ຫອຍຂົມພີ່ນ້ອງ ຫອຍຂົມ ຫຼືວ່າຫອຍຈູບເອງພີ່ນ້ອງເດ້. ເກັບໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຄັກພີ່ນ້ອງ ຄັກ ສຸດຍອດເລີຍ. ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ເນາະ ຫອຍພີ່ນ້ອງ ຫອຍ. ນີ້ມາພາພີ່ນ້ອງມາເກັບຫອຍຢູ່ທີ່ແຄມໜອງເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ສົມໝາຍລົງມາງົມຫອຍພີ່ນ້ອງ. ອາຫານຊ່ວງໂຄວິດ ອາຫານຊ່ວງໂຄວິດຕ້ອງກິນຫອຍ ກິນປູ ກິນປານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າ ໂອ້ ສົມໝາຍເພິ່ນດຸເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກນ້ອງ.
ໃຫ້ຫວ່ານຜັກກາດເປັນເຈົ້ານີ້
ຍາ
ເຈົ້າເລີຍ.
ມານີ້
ຫາຫອຍບໍ່ໄດ້.
ຕົວນີ້ມັນຖ້າສົມໝາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ມຸດຢູ່ກາງນ້ຳພຸ້ນເດ້ສົມໝາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັ່ງພີ່ນ້ອງ ສົມໝາຍ ຫາກິນຫາຢູ່. ເພິ່ນເຫັນບໍ່ ເຫັນແຕ່ຫົວພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຫັນແຕ່ຫົວເພິ່ນ. ສົມໝາຍ ໝູ່ບ່າວຈິດເອງນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມັກຫາຢູ່ຫາກິນນະພີ່ນ້ອງ. ແຖວນີ້ກໍຈະມີຜັກກາດສອກ ຜັກກາດເສດ ຄົບຊຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່?
ເດີ ຄັນເບັດກໍບໍ່ໄດ້ຈັ່ງລົງເອົາເດີ.
ຕົວນີ້ເພິ່ນຊິຊຸດສັດໄມ້ເປັດໄປໃຫ້ກັນນະພີ່ນ້ອງ.
เรียกว่ากับบุกินเอาปลาน้อง
อันนี้ก็มีปลาพี่น้องอันนี้ก็ปลาดุกเลี้ยงปลาดุกพันธุ์ตัวนี้พี่น้อง
มันแช่ไปเรียแล้วก็
เลี้ยงพอดีอยู่ได้กิน
ไม้เห็ดทับมาต่อยก้นมันข้างในแล้วก็ คั่ว ผัดเผ็ดหอย
กะเพราบ่ เออสิลองเบิ่งก่อน ผัดกะเพรา
ตำมักเผ็ดใส่นิดนึงกับสองหมากสามหมากนี่
บรรยากาศแบบธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ในมื้อนี้พี่น้อง อยู่ที่หนอง ปูน้องปลามาเบิ่งต้นไม้เก็บหอยข้างหลังพี่เนาะ นี่พี่น้องอันนี้เป็นดอกจอกพี่น้องเต็มหนอง โอ้ยถึง
ใส่สดแหน่เอาหอย
เก็บหอยเราเก็บหอยพี่น้องมันเยอะแยะมากมายพี่น้อง เต็มบัวเลยพี่น้องเต็มขู่เลย
พอแล้วพอแล้วบัดนี้
บอกพี่น้องแต่หอยจูบ
มาคุงเล่าคักแล้วบอกว่ามันสุกแล้วเอาแกนมาให้เด้อมาคุง
ไป
ไปไป
เราฮะ
ขึ้นบัดนี้
ยาวฮะ
ไม่ใช่ป่ะ
อยู่ในข้างเฮือนฮะ อีอันนี้นะอันหมู่เขาอีแหล่จักอียังลืมชื่อมันนะลูกไอ้หันนี่นะ เมียบัก มือชาบักมือที่อยู่ที่ชานะ
กลับมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ หนองปลาใช่ไหมให้พี่น้องได้เบิ่ง จิตมาเบิ่งหมู่ ลงเก็บหอยพี่น้อง เก็บหอยอยู่ที่หนอง จึงในบจิตสิพาไปเบิ่งมะฮุงเนี่ย หลายๆนะมะฮุงบจิตพี่น้อง เยอะแยะมากมายนี่พี่น้อง นี่เป็นมะฮุงพี่น้อง อะไรยังน้อยอยู่พี่น้องน้ำทันใหญ่มะฮุงก็ได้ ยังน้อยใหญ่แต่ทั้งดูมันตัวนี้ ตัวนี้มันน้อยพี่น้อง นะมะฮุงบจิตเองนะอยู่ที่ข้อผักมาปลูกไว้นำกันนั่นแหละของหมูน้ำของบจิตน้ำไหลน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ของร่วมมาง่ายใช่เนาะ เลาะนี่พี่น้อง ตอนนี้ก็มีพี่น้องต้นมะฮุงพี่น้อง บ่ อันนี้ก็ต้นมะฮุงนี่พี่น้องเลย แต่โบราณบันได กกมัน เลาะวันนี้เลาะพี่น้องเลาะจำบันคือเก่าคือเดิม ธรรมชาติบ้านนา นี่บอกพี่น้องหอยจูบทั้งนั้นเลยพี่น้องหอยจูบทั้งนั้นเลย
ขม
ตัวนี้ก็บ่าวนาเพิ่นกำลังสิจอด มันเป็นยาน้ำรุดบ่
อืม
แรกแล้วหมักไปทำไมจังหวัด ไปกินดอกเงินมาไปอันนั้นดอก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บ้านแล้วนี่นะมันย่างถุง
เดี๋ยวได้กินแซ่บ หอย
ต้มจำแจ่ว
ผัดกะเพราวะ
กะเพรา ต้มจำแจ่วแซ่บกว่า
ผัดกะเพราสู่กินเด้อ
กะเพราหอยบ่สิผัดกะเพราหอยบ่
กะเพราหอย
สิพาไปเบิ่ง
แซ่บรสมานี่
มีนาเพิ่นกำลังสิผัดกะเพราหอยพี่น้องพาไปเบิ่ง น้ำก้นมีนาเลยเนาะ ขั้นตอนว่าบ่ได้แช่เลยบ่ บ่ มา บ่ได้แช่แล้วบ่นะ
แช่หั่นแหละ
ยังสิแช่ก่อนพี่น้องเนาะบ่ทันต้มดอกบ่ทันผัดดอกเนาะ ยังสิแช่ก่อน
แช่บ่ไล่เนาะ
เพิ่นสิแช่ก่อนพี่น้อง อันนี้สิหาน้อยตัดผมมันมาก่อนนี่พี่น้องโซนาก่อน ดี สั่งตัดผมนี่พี่น้อง
กินปลาเด้อ โอ้เดี๋ยวหอยลายเลย
เนาะเบิ่งหอยคือว่าเนาะโอ้เยอะแยะมากมายพี่น้อง กระปูนี่กระปูพี่น้องเรียกออกขึ้นนี่ปู
ใช่เลย ต้นหรือบ่
นี่หอย
ใส่
นี่นะ
ตะปูเสียแล้วตะปูเสียแล้ว
กระปูกระปู ข้างไว้กระปูนี่ก็แม่น อันนี้ก็หาในกันพี่น้องกระปู
เอาตอนเที่ยงเลยดิ
เที่ยงเลยลองเบิ่งก่อนต้มเบิ่งก่อนมันบ่แยะเลยสิเห็นเลย
แช่น้ำมันต้องออกเลย นี่พอกลงนี่โลดฮะจะไปต้มหน่อยนึง
ลูกพี่
แซ่บโลด
ลูกพี่เพิ่นแนะนำนะเพิ่น
ผมมากินกับเขา
อันนี้จะมาเก็บภาพบรรยากาศแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆให้พี่น้องให้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง คือเก่าคือเดิมอยู่ที่บ้านมาทิตย์อะไรนะพี่น้องเนาะนี่บอกพี่น้อง มีนาเพิ่นกำลังล้างหอยพี่น้อง ล้างหอยคอยน้อง <laughs> มีนากำลังล้างหอยคอยน้องพี่น้อง มาไหม สมัยกินน้ำไปดิพี่น้อง มาเลยน้องเมื่อยเลยกินน้ำ